อ่ะวันนี้นะฮะเรื่องที่เรามาฝากกันมีหลากหลายรวมทั้งแน่นอนที่สุดนะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลที่ยิ่งใหญ่มากอีกหนึ่งรางวัลนะครับจัดขึ้นเป็นปีที่2สำหรับรางวัลนาฏราช
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเรามีการรวบรวมผลรางวัลรวมทั้งบรรยากาศสีสันของงานมาฝากคุณผู้ชมกัน
ค่ะ
แล้วก็ บางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะลืมไปแล้วก็ได้
อืม
คุณดอยจำได้ไหมว่ามันมีคำทำนาย
จำได้จำได้
หนึ่ง
วันนั้นที่ฉันก็ทำงานอยู่แล้วก็อ่านข่าวเนี้ยแล้วก็แอบตื่นเต้นลึกๆนะ
ครับ
อุ๊ยบ่าย 3แล้ว6 โมงเย็นแล้ว3 ทุ่มแล้วยังเงียบอยู่
เพราะเขามีคำทำนายกันออกมาว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคือ 21 พฤษภาคมนะครับจะเป็นวันสิ้นโลก
ค่ะ จริง
วันโลกาวินาศหรือโลกจะแตกนะฮะตามคำทำนายของผู้ที่เชื่อในพระเจ้ากลุ่มหนึ่งก็แล้วกัน
โลกจะแตก ถูกต้องค่ะค่ะ
นะครับเขาบอกว่า 6 โมงเย็นของวันนั้นจะเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงแล้วก็พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จลงมาบนโลกอะไรแบบนี้เลยทีเดียว
ใช่ใช่
นะครับแต่ว่าณตอนนี้ก็ยังคงอยู่ตรงนี้กันอยู่
ก็อยู่ตรงนี้แล้วก็มีการเลื่อนออกไปด้วยก็เลยบอกว่ามันมีการเลื่อนออกไป
ใช่ไหนๆก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพื่อนๆผมวันนั้นก็พูดถึงกัน
ค่ะ เหรอ
ว่าเอ้าโลกเห็นแตกเลยโลกเห็นแตกเลยเขามีการพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวเราจะเอามาฝากคุณผู้ชมกันด้วยเช่นกัน
ค่ะ ใช่แล้วนะคะแล้วก็มีอีกหลากหลายเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็นของวงการดนตรีก็มีมาฝากกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเที่ยวแบบแปลกๆแบบเที่ยวทะเลทรายอะไรอย่างเงี้ยพี่อั๋นไม่รู้จะเหมือนกับอียิปต์ที่พี่อั๋นไปหรือเปล่า
นะครับ ครับ อุ้ยไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเป็นแบบไหน
เนาะเขาบอกกำลังฮือฮามากกำลังได้รับความนิยม
ครับนะฮะใครมีเรื่องราวข้อมูลอะไรอยากแสดงความคิดเห็นอยากร่วมกันพูดคุยนะครับก็สามารถ
ค่ะ ค่ะ
SMS มาได้ในโทรศัพท์มือถือทุกระบบเลยทีเดียวนะครับ 4827073 ส่งมาได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ได้ทุกระบบเลยนะ
ใช่แล้วนะฮะเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องแรกเลยดีกว่านะครับสำหรับการประกาศผลรางวัลนาฏราชนะครับก็โอ้โหละครเรื่องนี้จริงๆเป็นละครเรื่องดังเหมือนกัน
มา ค่ะ ใช
นะครับเพียงแต่ผ่านไปนานแล้วเหมือนกัน
่ เขาเรียกว่าเป็นละครแห่งปีของช่อง Exact เขา
ใช่ครับนะครับก็คือละครเรื่องมาลัยสามชายนะครับกวาดได้ถึง6รางวัลจากการประกาศผลรางวัลนาฏราชปีนี้นะครับทั้งละครยอดเยี่ยมนักแสดงนำยอดเยี่ยม
ค่ะ
ส่วนรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของคุณสรยุทธสุทัศนจินดานั่นเองจากเรื่องเล่าเช้านี้
ใช่ ค่ะ
นะครับลองไปดูภาพบรรยากาศของการประกาศผลรางวัลซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงค่ำครับ
ให้งานออกมาดีให้คนดูชอบอะไรเงี้ยครับ ก็ดีใจมากแล้วก็ อันหนึ่งที่ดีใจมากๆที่สุดเพราะว่าเป็นรางวัลที่ ได้จากพี่ๆเพื่อนๆในวิชาชีพเดียวกันนะครับ ก็อันนี้แหละเป็นสิ่งที่ผมว่ามันเป็นที่สุดแล้วของอาชีพนักแสดงผมที่ทำมาตลอดอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ มันเหมือนเป็นกำลังใจอ่ะเหมือนเป็นสิ่งที่ เหมือนเป็นสิ่งที่มันต่อพลังชีวิตของเราให้เรา มีกำลังใจมีแรงที่จะทำงานดีๆต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่ก็คือผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมคุณกัปตันภูทะเนศหงส์มานพนะครับก็เรียกว่าแสดงความรู้สึกนะครับปลาบปลื้มแล้วก็ดีใจภูมิใจต่อสื่อมวลชนหลังจากที่ได้รับรางวัลนะครับจากภาพยนตร์เรื่องมาลัยสามชายนั่นเองซึ่งก็เป็นละครที่กวาดรางวัลไปได้มากที่สุดคือ6รางวัลนะครับเมื่อสักครู่บอกไปบ้างแล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยม
ค่ะ
ทีมนักแสดงยอดเยี่ยมนำชายยอดเยี่ยมและผู้กำกับยอดเยี่ยมคือคุณประอูลจันทรศิรินะครับแล้วก็รางวัลละครยอดเยี่ยมครับซึ่งพี่บอยนะครับคุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณนะครับผู้บริหารของค่ายเอ็กแซกก็นำทีมขึ้นรับรางวัลเองเลยแล้วก็กล่าวหลังจากได้รับรางวัลว่าทุกคนทุ่มแรงกายแรงใจให้กับละครเรื่องนี้มากเป็นละครยิ่งใหญ่แห่งปีเลยทีเดียวนี่คือภาพบรรยากาศนะครับของการขึ้นรับรางวัลครับ
มากนะครับ ก็ มาลัยสามชายคือ ต้องบอกว่าเมื่อปีที่แล้วก็คือเป็นละครที่โดดเด่นมาก แล้วก็ ผู้ชมก็ชื่นชมกันเยอะมากนะครับ ดีใจอ่ะไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่าด้วยการโหวตด้วยการลงคะแนนของ คนที่ทำอาชีพเดียวกับเราโหวตให้เราตรงนี้แล้วบอกว่าเราเป็น ที่สุดของปีเนี่ยมันน่าชื่นใจมากๆนะ
ส่วนรางวัลนักแสดงนำหญิงนะครับตกเป็นของคุณพลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์นะครับแต่ว่าเธอติดภารกิจไม่สามารถมารับได้ด้วยตัวเองนะครับรางวัลนักแสดงสมทบชายก็คือคุณชายชาตโยดมก็ติดภารกิจเช่นกันนะครับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงเป็นของคุณกิ๊กสุวจนีชัยมุสิกนะครับซึ่งหายไปจากจอหลายปีกลับมาคราวนี้คว้ารางวัลไปเลยส่วนรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมคุณสรยุทธ์นะครับรับรางวัลไปจากรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับซึ่งทุกท่านก็ดีใจมากเลยนะครับสำหรับรางวัลแล้วก็ภูมิใจกันถึงแม้ว่าจะไม่ได้คาดหวังการทำรางวัลจากการทำงานก็ตาม
ชิงเนี่ยเป็นแบบเหมือนครูอย่างอาดาวอย่างเงี้ยก็เหมือนครูจริงๆนะคะพี่อุทุมพรอย่างเงี้ยนะคะน้องยุ้ยก็เคยร่วมงานกันน้องจอยนี่ก็สนิทกันทุกคนเนี่ยใครได้เนี่ยกิ๊กยินดีหมดเลยเพราะว่าทุกคนใน5คนนี้เรารู้จักแล้วเราก็เคารพเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้มาเหมือนแบบเป็นสีสันจริงๆแล้วก็แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้นะคะได้ก็รู้สึกภูมิใจเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ภาคภูมิใจ แล้วก็ดีใจแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นรางวัลจากคนในวงการ ของคนทำงานด้วยกันเนี่ยนะฮะซึ่งก็มีทั้งวงการบันเทิงวงการข่าวก็คือคนทำโทรทัศน์ทั้งหมด ก็แปลว่าอย่างน้อยเนี่ย เราทำงานในสิ่งที่คนในวงการยอมรับ
ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนาฏศิลป์และเริ่มทำงานเป็นอาจารย์ให้กับ
สำหรับปีนี้นะครับมีผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชบุคคลเกียรติยศ2ท่านด้วยกันนะครับทางด้านวิทยุโทรทัศน์ก็ได้แก่คุณสินีนาถโพธิเวชนะครับและทางด้านวิทยุกระจายเสียงก็ได้แก่อาจารย์พิชัยวัฒนาส่งนั่นเองนะครับการประกาศผลรางวัลนาฏราชนะครับก็มีขึ้นตอนค่ำของเมื่อวานนี้ครับวันที่
ค่ะ
22 พฤษภาคมที่หอประชุมกองทัพเรือโดยสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ซึ่งปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่2แล้วจริงๆมีรางวัลอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับอย่างที่เราได้เห็นกันมีเพลงประกอบภาพยนตร์
ใช่
มีการตัดต่อประกอบศิลป์
ค่ะ
เครื่องแต่งกายโอ้มากมายเลยทีเดียวนะครับ
อืม ใช่
Green Wave ก็ได้นะฮะ
อ๋อได้เป็นสถานีวิทยุ
สถานีวิทยุยอดเยี่ยมทางด้านบันเทิงยอดเยี่ยมถูกไหมครับ
โอ้ดีที่สุดเลยแต่ก็จริงอ่ะเปิดเพลงมาอย่างยาวนาน
ครับผมขอบคุณมาก
พี่ <laughs> อย่างก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานแล้วอุตส่าห์จับภาพ
อ๋อนี่ไง นี่ไงผมเองโอ้อุตส่าห์จับภาพมาด้วย
<laughs> เป็นเซอร์ไพรส์มากนะ
เห็นไหมฮะถือนาฏราชอยู่ในมือ
ถูกต้องนี่แหละ Green Wave
วันหลังถ้าจะจับภาพเดินมาบอกสิครับจะได้ระมัดระวังตัวนิดนึง
กำลังเมาอย่างเมามันเลย
ถูกต้องนะฮะ <laughs> ครับผม
นะคะ ก็เป็นบรรดานักแสดงศิลปินก็มาร่วมงานกันอย่างคึกคักเลยทีเดียวนะคะเมื่อวานนี้
ใช่ครับนี่เป็นบรรยากาศของตอนเดินเข้างานคนกำลังเดินเข้างานกันอยู่เยอะแยะเลย
ใช่ นะจ๊ะ
ครับผม
มาเรามาดูไฮไลท์ของงานกันบ้างดีกว่าเขาบอกว่ารางวัลนาฏราชประจำปีนี้เนี่ย